ก็เลยก่อนไก่
เออสอบฟอดอยู่เลย
ก็เลยฟ้อนไก่
เอาอีหลีแล้วก่อนงาม
เพราะแม่นอย่างเดียว เขาฟ้อนไก่ๆไปสิแม่นย่ำหมุนย่ำอวยจังสิอย่าให้เขาจับได้ว่าเขาเป็นผู้ชาย
เออ เออ
เขาสิจับมาได้เขาหมุนไปสิเนาะไล่เขาก็สิแคบลงแคบลงพอเขาหมุนเขาเปลี่ยนทิศทางไปเรื่อย
เออ
บีบเขาเรื่องบ่
ๆบีบข่าวเขาหมุนเขากับ คนชิตะแล่ไรเขากับปิดไปน้ำแน่ ยกเมื่อขึ้นเขากับปิดฉีตะแล่น้ำ ไม่ได้หรอกเขาเขาต้องดูแลตัวเอง
เอาจริงๆเอาแม่อะไรคนส้มเกิดใจจริงจริงๆนะมือขึ้นเนี่ยนางนางบอกกับน้องผู้เตอร์ บอกได้ว่าเสน่ห์ของนักร้องวงนี้คือ ลีลา เอาเจ้าหน้าตาดีเจ้าแต่งตัวคือเจ้าผู้งามเจ้าผู้ดีแต่ว่าพี่จังสิ มันบ่เป็นตะเบิง เมื่อนั้นนั่งเบิ่งไม่ใช่เดี๋ยวคุณบอยเจ้าต้องไปสอนเขา
ได้ค่ะ
เห็นแล้วฟอนแล้วสิเห็นว่าเราต่างว่าเราสิแบบคือเราเห็นอะไรเราเห็นเราสิเอียงซ้ายเอียงขวาสิแบบ
เมืองหนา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 ครับ
เห็นนะ
เออเออนี่
ความแอบความแอบ
ลาตั้งใจซ้อมมาหอดแล้วก็สิซ้อมค่ะที่แบบว่าเออเอาศิลปะการแสดงของตัวเองนะออกมาเผยแพร่เนาะ
เออ นี่
ถ้าเป็นอีกลัทธิหนึ่งขึ้นมา
เออ
อ่ะเริ่มสู้มันสอบสอบก่อนอ่ะ
ตั้งวงไก่ๆพี่ค่ะพี่เขาตั้งวง
เออ เออ
บัดนี้เขาสิบอลเขากวาดขึ้นแบบ
เออเออ
กวาดขึ้น
นี่น้องไม้เมืองชุมแพมาแล้ว
แมนไอดอลเลยน้องไม้เมืองชุมแพ
นี่ นี่น้องไม้เมืองชุมแพ
กวาดขึ้นเยอะ
เอาอีหลี
เยอะเยอะ
เลิศ
เยอะเยอะ
นี่
นี่
เอ
เป๊ะ
อีหลี
อ
ฟังดีดี
เฮ็ดให้ดีๆ
แม่แล้วนั่งฟอนแบบน้องไม้เมืองชุมแพแล้วกับฟอนซีดี
แม่
นี่
แล้วสิไปเบิร์ดเดเออแบบ
ตะกี้อยู่น้ำเพิ่น ตะกี้อยู่น้ำเพิ่นแต่สิบปีก่อนพุ่นน่ะค่ะแต่พอท่านได้เฮ็ดงานอยู่
อืม
ตอน
น้ำเพิ่น
ไม่ยังก็ลอกไประบาดตอนนั้น
ไปแล้วอยู่น้ำเพิ่นน่ะแล้วเพิ่นก็สอนตลกแน่
ไปเร็ว อ่า
แม่ต้นอยู่กับแม่ต้นเทอร์บู
อืม
แม่นก็กลอกนะ
นี่คือนี่คือสิ่งที่นักร้องเราต้องทำการบ้าน
ค่ะ
เออเพราะว่านั่นแหละคือเป็นตะเบิงเด้อีดีเราเป็นตะเบิงคือคือฟอนที่เราหานี่คุณสิไปยืนอยู่กับที่เดี๋ยวนะบ่ได้คือทางเราบอกว่าแบบเอียงซ้ายเอียงขวาแบบมุนสิมันเป็นตะเบิงอ่ามันต้องแบบกวาดสายตาแบบ จิก